เมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่เวลากันคิ้วจะใช้มีดโกนกันคิ้ว แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีดโกนบาดคิ้วของตัวเอง แต่ตอนนี้ ใช้ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนมาใช้เครื่องกันคิ้วอัตโนมัติ สะดวกสบายมากๆเลย ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องที่ว่ามีดโกนจะบาดคิ้วเลย เพราะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ มีใบมีดกันคิ้วด้านบน ซึ่งใช้งานสะดวก แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสามารถชาร์จไฟได้ด้วย อันนี้คือดีมากๆเลย เดี๋ยวจะลองทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการเปิดใช้งานก็จะมีปุ่มตรงนี้เลื่อนขึ้นไปนิดนึง มันก็จะมีเสียงประมาณนี้แล้วเราก็สามารถที่จะกันคิ้วได้เลย ตรงไหนที่ เราไม่ต้องการเราก็กันได้เลยเพื่อนๆแบบ สะดวกสบายแล้วก็ใช้เวลา รวดเร็วมากๆเลยเมื่อเทียบกับการใช้มีดโกนกันนะคะ อันนี้เราก็ จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องของการกันคิ้วเลย ใช้งานง่ายน้ำหนักเบาสุดๆ แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่สวยหรูแบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเครื่องกันคิ้วไฟฟ้าอัตโนมัติ สั่งได้เลยนะคะ กดได้เลยค่ะเพื่อนๆ